Hi สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยค่ะ กลับมาพบกับพี่ฝนเช่นเดิม วันนี้เราอยู่กันใน map Adopt Me นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเขามีบ้านหลังใหม่มาค่ะ พี่ฝนเข้ามาสำรวจในบ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยว้าว บ้านของเพื่อนเราเป็นขนมปังขิงค่ะ โอ้โห ดูนี่สิ ตรงนี้เป็นเหมือนกับคุกกี้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลไอซิ่งโรยอยู่ด้วย น่ารักมากๆเลย บ้านขนมปังขิงแบบนี้มีกลิ่นหอมของวานิลา แม้กระทั่งทีวี ห้องครัว เก้าอี้ก็เป็นคุกกี้น้ำตาลไอซิ่งนะคะ <laughs> ดูนี่สิ ตู้เย็นน่ารักมากๆเลย ถึงแม้ว่าเฟอร์นิเจอร์จะยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มีกลิ่นอายของวันคริสต์มาส น่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้น 2 กันดีกว่านะคะว่าบ้านหลังนี้มีอะไรพิเศษ โอ้โห มีของกินด้วย โอ้โห ดูสิ เก้าอี้ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่ฝนนะแปลงร่างเป็นเด็กน้อยค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไป โอ้โห ห้องนี้น่ารักมาก เป็นเตียงนอน คุกกี้น้ำตาลไอซิ่ง โอ้โห น่ารักสุดยอดไปเลยนะคะ เราไม่สามารถใช้ได้เนอะเพราะว่าเป็นบ้านเพื่อนค่ะ ไม่ใช่บ้านพี่ฝน <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันบ้างดีกว่านะคะว่าจะมีโซนไหนที่เขาอัปเดตไปบ้าง แต่ว่า Adopt Me นี่เขาอัปเดตไปเยอะมากๆเลยนะคะ ได้ข่าวมาว่ามีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีอีเวนต์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ฝนจะพาเพื่อนๆไปเล่นดูแล้วกันนะ เอาล่ะ โอ้ ดูเหมือนว่าตรงนี้นะคะ snowman ของเราต้องการความช่วยเหลือ ว้าว ได้แล้ว เขาสามารถลุกขึ้นมาได้แล้วค่ะ ขอบใจมากๆเลยนะ ฉันนอนอยู่กับพื้นตั้งนานไม่มีใครมาช่วย เธอเป็นคนแรกเลยที่ช่วยฉัน ขอบใจมากเลย โอ้ไม่เป็นไรหรอกค่ะ โอ้โห ดูนี่สิ มีซานต้าอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าทำไมนะซานต้าเขาไม่ใส่เสื้อ เอ๊ะตรงนั้นมีกล่องของขวัญเยอะแยะมากมายเลยนะ แต่ว่าพี่ฝนต้องแบบใช้พาหนะพิเศษเป็นสเก็ตบอร์ดหน่อยนะคะ โอ้โห ดูสิ มี snowman นอนกองอยู่ตรงนี้อีกแล้วนะคะ เราจะต้องช่วยเขาขึ้นมาค่ะ มาเดี๋ยวฉันช่วยเองนะคะ หลังจากที่เราช่วยเขาแล้วเนี่ยพี่ฝนก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ ว่าจะได้อะไรเป็นการตอบแทน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถช่วย snowman ได้แล้วถึง2คนด้วยกันเนอะ แล้วนี่มันก็เหมือนกับว่าให้เราซื้อของด้วยนะคะ แน่นอนว่าถ้ามีการซื้อของแบบนี้เนี่ยจะต้องมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่น่ารักน่ารักแน่ๆเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราจะต้องเก็บขนมปังขิงตรงนี้ค่ะ เพื่อที่เราจะสามารถนำไปซื้อของด้านในได้นะคะ ต้องเก็บให้ครบตามจำนวนด้วย โอ้ my god เพนกวินน้อย เพนกวินน้อยชนเข้าแล้วค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เรามาถึงอีเวนต์สำคัญแล้วนะคะ เราจะต้องช่วยเจ้ามังกรนะคะ ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงแบบ frozen นั่นเองนะคะ ให้เขาสามารถกินอาหารได้ เพราะว่าอาหารของเขาตอนนี้เนี่ยถูกแช่แข็งเอาไว้ เราจะต้องไปช่วยกันละลายนะคะ เพื่อที่จะทำให้น้ำแข็งเนี่ยมันหายไปแล้วก็นำอาหารที่เราเก็บได้นะคะ ไปใส่ไว้ในบ่อเพื่อที่จะให้มังกร frozen ของเรานะคะ ได้กินนั่นเอง เอาล่ะ เรามาช่วยกันดีกว่าทุกคน โอ้อันนี้ไง เอาล่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นพิซซ่านะคะ มาช่วยกันละลายน้ำแข็งไม่งั้นมังกร frozen ของเราไม่มีของกินแน่ๆเลยค่ะ อาจจะเกิดอาการพิโรธโลกอาจจะระเบิดก็ได้นะคะ โอ้โห อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ปรึ๊บ เรียบร้อย ละลายเรียบร้อยแล้ว การเดินแบบนี้ค่อนข้างหนืดลงแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีแต่น้ำแข็งเนอะแล้วตัวเราก็แบบเย็นเฉียบเลย ต้องช่วยๆกันนะคะ ให้มันได้เยอะเท่าที่จะมากได้ที่สุดเลย เพราะว่าถ้าแบบมังกรไม่พอกินเนี่ยเขาอาจจะพิโรธได้นะ มาเร็วฮึบฮึบเออสไลด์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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเออหืออือหือ อือมองเทง <laughs> ล้มลงไปแล้วค่ะเอาล่ะไม่เป็นไรเออโอ้ my god ทำไมล้มเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพื่อนรอเดี๋ยวไปด้วย โอ้พี่ฝนล้มอีกแล้วค่ะทุกคนโอ้ดูท่าจะไม่ไหวอ่ะ ขาเริ่มแข็งแล้วอ่ะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเร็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 วเดี๋ยวมังกรไม่มีอะไรกินอ้าวเราได้แอปเปิลแล้วค่ะ อันนี้น่าจะเป็นอะไรเอ่ย เป็นชีสหรือพิซซ่า เอาล่ะ เราได้ชีสมานั่นเองฮึบข้างหน้าข้างหน้าใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงบ่อที่มังกรเขาอาศัยอยู่แล้วนะคะ <laughs> โอ้พี่ฝนล้มอ่ะเอาล่ะทุกคนฮึบข้างหน้ามีกับดักอีกต่างหาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอก้อนนี้ก่อนปึ๊บเพื่อนวิ่งไปข้างหน้าแล้วค่ะ นี่ได้น่องไก่มาแล้ว ปึ๊บ ก้อนหินหลบหลบก่อนหลบหลบนี่ โอเค นี่ จุก อย่างนี้ต้องจุกฟรึบอุ้ยอันนี้น่ากินปึ๊บ ปึ๊บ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 เอาล่ะเรียบร้อยนั่นไงมังกรของเราชิโย ตอนนี้มังกรนะคะก็อยู่ด้านหลังของพี่ฝนแล้ว แต่ว่าตอนนี้ FC ของพี่ฝนสำคัญกว่าค่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับด้วยนะคะ น้องโพนี่นะผู้น่ารัก ว้าว เข้ามาเล่นกับเราด้วยนะคะ ยินดีที่ได้พบกันนะคะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่ฝนจะพาเข้ามาดูใน shop นะคะ ตรงนี้เราสามารถซื้อสิ่งของน่ารักน่ารักแล้วก็สัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักในนี้ได้นะคะเอาล่ะแต่ว่าถ้าเรามี ginger ที่เป็นขนมปังขิงไม่พอคุกกี้ icing ไม่พอนะคะ เราก็ต้องซื้อนะคะ แต่ว่าพี่ฝนเนี่ยยังไม่อยากซื้ออ่ะจะมาดูราคาก่อนว่า พวกเนี้ย <laughs> สัตว์เลี้ยงแล้วก็ของเล่นเนี่ยเหล่านี้นะคะ ที่เขามีมาใหม่เนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนแล้วก็สงนราคาเท่าไหร่นะคะอู้อันนี้น่ารักมากๆเลย น่าจะเป็นฮอทดอกเนาะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็น candy น้ำตาลนะคะ น่ารักจริงๆเลยอู้มีเพื่อนซื้อ snowman ไปแล้ว น่ารักมาก ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวขอดูหน่อย เดี๋ยวขอกดดูนิดนึงนะคะ จะซื้อตรงไหนไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้ อันนี้เป็นเยติ น่ารักมาก โอ้ อันนั้นเป็นมังกรค่ะ โอ้โห มังกร Frozen น่ารักมากๆเลย โอ้โห ราคาค่อนข้างแพงเหมือนกันนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวพี่ฝนจะลองซื้อของเล่นสักหนึ่งชิ้นให้เพื่อนๆดูกันแล้วกันนะคะ เอ้ย มีใครมานั่งร้องไห้ตรงนี้ โอ้ <laughs> ไม่มีใครอุ้มหนูเลย โอ้โอ้ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ฝนจะเป็นคนอุ้มเองจ้า ไม่รู้พ่อแม่ไปอยู่ตรงไหนแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมให้ก็แล้วกันนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อเจ้าฮอทดอกหน้าตาน่ารักตัวนั้นดีกว่านะคะ แต่ว่า เอ๊ะดูเหมือนว่าเราได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่มาด้วย เป็นอะไรเนี่ย เป็นไทรเซราทอปส์นะคะ โอ้โห น่ารักมาก เอาล่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองซื้อเจ้าของเล่นชิ้นนี้ดูก็แล้วกัน โอ้โห 20 Robux อ่ะ จ่ายไปจ้า มาได้แล้วนะคะ เราน่าจะสามารถซื้อของเล่น ซื้อไปแล้ว <laughs> ซื้อนะ เราน่าจะสามารถ โอ้โห มีขนมปังขิงโรยโปรยปลายมาเยอะแยะมากมาย นี่ไง ในราคา 400 Gingerbread นะคะ โอเค cancel หรอ แล้วอันนี้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจอ่ะ ไม่ขึ้นมาให้เราอ่ะ เราน่าจะซื้อตัวนี้ได้นะคะ นี่ ได้แล้ว ว้าว ก่อนที่เราจะสามารถซื้อของเล่นแล้วก็สัตว์เลี้ยงเนี่ย เราจะต้องเสีย Robux ไปก่อนเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไรเพื่อ FC แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ นี่ น่ารักมากๆเลย แม่จ๋าแม่จ๋าอุ้มหนูหน่อยจ้า จ้าจ้าจ้า ได้จ้า เดี๋ยวคุณแม่เอาขนมแล้วก็คุกกี้ให้เพื่อน FC ผู้น่ารักกินก่อนแล้วกันนะคะ แม่จ๋าหนูอยากได้ตัวนี้ค่ะ ลูกจ๋าราคามันแรงมากๆเลยนะจ๊ะ แม่คงซื้อไม่ไหวแล้วค่ะ <laughs> Oh my god ดูนี่สิ น่ารักมาก มังกรตัวน้อย เฮ้ย สวัสดีทุกคน วันนี้ฉันออกมาวิ่งเล่นข้างนอก เป็นไงบ้างสาวน้อย ขอบใจมากนะที่หาอาหารมาให้พวกฉันกิน ถ้าไม่ได้พวกเธอแล้วก็แย่แน่ๆเลย <laughs> น่ารักมากๆเลยนะคะ ดูสิ มาขอบใจเราด้วย โอเคค่ะ วันนี้ก็พาเข้ามาทัวร์ใน map Adopt Me พอหอมปากหอมคอแล้วนะ เอาล่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ วันนี้พี่ฝนและก็เพื่อนๆต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า รักทุกคนนะคะ จุ๊บๆ If you like this video clip, please follow and subscribe our channel. Thank you for watching. <laughs> Goodbye จ้า เอาล่ะเพื่อนๆมาเต้นกันเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า